น่าจะถึงเมืองไงแล้ว
ขายผักขายผัก
เอ้ย เฮ้ยหมาจำได้เว้ย หมาเรียกปิ๊กปิ๊กปิ๊ก สุดยอดนกเยี่ยง โอ้คุยกับหมารู้เรื่องด้วย เออ คำคำผิดไปไหนเนี่ย
ไอ้บิ๊กมันเรียกมึง
เออกูได้ยินแล้ว คำผิด หายไปไหนเนี่ย
พบกับนักร้องดังเมื่อครั้งอดีตครับท่านผู้ชม
คำผิด
ไก่จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใคร
โอ้
ไก่จ๋า พอเพียงหางตาเหลือบมอง
โอ้โหสันนิบาตแน่เลย
ฉันกลายเป็นคนเฝ้ามอง ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
สุดยอดเลย
เธอลืม
เป็นอะไรพี่
สัญญาที่เธอให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร ทนายถึงผิดวาจา บาดพอกันเถอะสื่อเยอะเดี๋ยวเมียรู้
โอ้กลัวเมียรู้นะสงสารชีวิต
เอ่อ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับผมที่เอ่อในการแสดงครั้งนี้สายันต้องใช้ลิปซิงค์เพราะว่าไปเดินสายที่จันทบุรีมาครับโอ้สามคิวไม่ได้หยุดเลยครับ
ครับ โอ้โห ร้องเพลงเหรอครับ
ครับ ไม่เล่นมุกเก่าแล้วเออพวกท่านที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เหมือนไม่เคยเล่นก็ไม่เล่น นี่น่าจะเป็นตลาดหน้าเมืองงานเนี่ยแม่ค้าเต็มไปหมดเลย
อ๋อที่นี่หน้าเมืองไงหรือพวกท่านเปลี่ยนที่
โอ้โห
เออ พวกท่านพี่ค่ะ หม่อมท่านคิดว่า เอ้ย
โยนทำไมเล่า
เบาๆสิสายันจะพูดเสียงสายันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้ว
ครับหน้าเวทีครับ
ใช่ครับ อ๋อสายันขอขอบคุณคุณแม่มากครับผมขอขอบคุณคุณแม่ที่ตามมาจากจันทบุรีนะครับผม
อ๋อใส่ โอ
ขอขอบ้คุณมากครับผม
ครับ
ที่น้ำเพิ่งท่วมบ้าน เพิ่งออกมาจากบ้านได้เอาจะหอมสายัน
โอ้โห
ให้สายันหอมด้วย
เอาแล้วโอ้โห
ฮะจะหอมโอ้เอาทั้งครอบครัวเลยนะเนี่ย มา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 
ให้เขาหอมด้วยเถอะพี่เป้าครับแหม
ไปไหนเด็กก็รัก อืม ก็จะถามกูบ้างว่ากูรักเด็กบ้างไหม
แหมชั่วจริง
รักจะแม่จ๋า ขอขอบคุณนะครับผมที่มีรางวัลน้ำใจให้กับเอ่อพระเอกน้องบิ๊ก เงินที่ท่านให้มาก็ไม่ไปไหนครับรักษาพ่อ พ่อตอนนี้ก็รอแร่รอแร่แล้ว
ครับเดี๋ยวไปพร้อมพ่อมึง
ไม่เป็นไรกูเกียมบวชหน้าไฟอีกเที่ยวหนึ่ง
นี่เราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อกันก่อน
มึงก็ส่งอยู่เรื่อย เฮ้ยนี่
จะมาคำพูคำผิดหัวขาดแน่
ที่นี่มันเมืองอะไรนะพระองค์ท่าน
มันมันเมืองงานก็ต้องมีหนานนำหน้า
ต้องมีหนานน้ำหน้า
หนานภูง่ายๆเลย
หนานภูหม่อมฉันนี่หนานเป้า
อ๋อแต่งอย่างงี้
แต่หม่อมฉันคิดว่านะการที่มา ตื่นหอคูประตูรบครั้งเนี้ยหม่อมฉันคิดว่าพระองค์ท่านเนี่ยน่าจะร้องเพลงพะยะค่ะ
เฮ้ย พี่จะมาร้องเพลงทำไมเสียเวลาเวลา
เฮ้ย
แล้วก็เข้าเมืองหลวงเลย
เข้าไปตรงสี่สิบห้าแล้วเราไม่รู้เลยว่าไปทางไหนอะไรยังไงเราร้องเพลงเนี่ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่พระองค์ท่านมันอาจจะให้ไปเป็นสื่อพวกขุนเครือก็ได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์แล้วชาวบ้านและตลาดแถวนี้ติดใจอาจจะตบรางวัลก็ได้พระองค์ท่าน
เออแต่ตอนนี้พูดถึงก็หิวข้าวเหมือนกันนะ
หิวข้าว
ถ้าไม่มีตังค์ด้วยไม่ได้เอาตังค์มา
นี่ไง
อะไรอ่ะ
ที่หัวมึงไม่ใช่ตังไง
อ๋อเนี่ยเหรอ
เออ
นึกว่าทีมทางไหน อันนี้ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
เอาอย่างนี้จะร้องเพลงใช่ไหมแต่ว่าอย่ามีพิรุธนะร้องได้
จะร้องเพลง ได้ได้เดี๋ยวให้พงท่านร้องผมฉันเป็นโฆษก
อ่างั้นพูดมาเลย
บอกฉันร้องไม่ไหวแล้วเสียงเสียงแห้ง
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องประกาศหน่อย
อ๋อต้องเป็นโฆษกประกาศก่อน
ต้องเป็นโฆษกโอ้โหแม่จะโว้ยแม่ครัวยังได้รางวัลเลยเนี่ยนะเดี๋ยวประกาศท่านหน่อยนะ
เออเออ
กราบสวัสดีพ่อแม่ง
เฮ้ย แล้วพี่น้องอ่ะ
ตายหมดแล้ว
ผมมาแค่นี้
มาแค่นี้เอ้ยรู้สึกว่ามันแห้งๆเกินไปเป็นเอ็กโคให้สายันหน่อย
เอาเดี๋ยวเป็นไอโคให้อ่า
กราบสวัสดี
ดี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 
เยี่ยมมาก
มาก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 
แจ๋วเลย
แจ๋วเลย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 
อพอสายันประกาศลุกไปไหนแล้วจ้า
จ้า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 
โอ้ทุกเม็ดเลย
เม็ดเลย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 
กราบสวัสดี
ดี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 
พ่อแม่
แม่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  เอาสิ
พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน
ท่าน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 
กราบสวัสดีคุณพ่อ
คุณพ่อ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  พ่อ
ที่มาจากอ่างศิลา
อ่างศิลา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 
แล้วก็กราบสวัสดีคุณแม่
คุณแม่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 
มึงไม่ต้องเน้นพ่อแม่กูมากก็ได้
ก็มึงพูดแล้วอ่ะ
เอาดีๆหน่อยดิ
อ่ะจ้าจ้า
ที่มาเชียร์สายันในค่ำคืนนี้
นี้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 
สายันก็จะขอ
ขอขอขอ
อย่าให้ได้เจ็บ
เจ็บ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 
อย่าให้ได้จน
จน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 
จนก็ไม่มาก
มาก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 
มากก็ไม่นาน
นาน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 
นานก็ไม่ถึงตาย
ตาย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 
ที่ผายตายกันซะไป
เอ้า นี่ก็จบแล้ว
บ้าไงพระองค์ท่าน
ก็เป็นเอ็กโคแล้วเนี่ย
ให้มันดีๆเดี๋ยวไม่ต้องแล้ว
มันมาแล้วนะ
จะประกาศถึงนักร้องเลย
เออ
กราบสวัสดีพ่อแม่ ที่มาในค่ำคืนนี้ มาพบกับมิติใหม่ นักร้องคนใหม่ บุคคลคนนี้เขาเกิดมาเพื่อฆ่าสายัน ดันยอดรัก ผักสุรชัย ไซสมหญิง ดีดติ่งสุนารี
เฮ้ย ติ่งอะไรเขาเนี่ย
ติ่งหูสุนารีเพราะเสียงเพราะ
ติด เอ่อ
เขาคือนักร้อง หนานภูครับหนานภู
ติ่งนางนางทำนิ่งชอบเงย พูดจริงๆไม่หลอก บอกว่ารักจึงบอกจึงบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่มโอ้
อ๋อ
ร้อนรุ่มยังไม่เคยรักใคร
อาจารย์วัด
อยากจะบอกความในความในแต่มันก็ไม่ค่อยกล้า ติงนางนางตังนิงช่างเอ่ยที่รักจริงไม่หลอก
โอ้โห แจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลย
ที่ไม่ใช่มากอก มากอกออกมาสามตะกร้า ถึงเซอถึงเซอโอ้ก็รักเธอตลอดเวลา อยากจะชวนเธอมาเธอมาพูดภาษาเดียวกัน รักจริงๆให้ติงนังติงนังอะติงนังจริงๆโอ้โหกอบเป็นตังเมเลยจำได้ไหมคนดี
ไม่ต้องแย่งกันจ้าไม่ต้องแย่งกัน
คำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ
ใจเย็นๆจ้าใจเย็น
เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นจะรู้กันก็โผล่ไม่ไหวแล้วเนี่ย
มาครับนำสีโบครับ
ติงนางนางตังนิ่งช่างเอ่ยที่รักจริงถึงกล้า
ตามเสียงเพลงมาจนเกิดนักร้อง
เดือนสี่ปีหน้าปีหน้าพี่ก็จะไปขอครับเจ
ๆไม่เต้นไม่
ถึงไม่รวยเท่าไร หัวใจมันบอกว่าไม่ต้องรอ วันนั้นละนอ ละนอพี่จะขอ ติงนาง เฮ้ย
หยุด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 
ไปเถอะเดี๋ยวก่อนดิอย่าเพิ่งไปไหน
อะไรเนี่ยฮะ อะไรยายโอ้โหเรียกกูสักแก่เลยอีนี่
ว่ายังไงฮะยาย
ถ้าเรียกน้องสาวจะจ๋าเลย
โอเคสวัสดีครับ
นี่เจ๊โบ
จะโดนจับไหมเนี่ย
ลงมานี่
อะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยไม่ไม่ไม่มีงานการจะทำกันหรือไงค้าขายเนี่ยฮะ
เจ๊ฟังนะ ตอนเนี้ยฉันน่ะค้าขาย
นี่
แต่ตอนเนี้ยที่เมืองไอของเราเนี่ย มีหนุ่มหล่อมาร้องเพลง
นายพูดครับ ครับผม
อะไรหนุ่มรออะไรอุ้ยมาพูดอะไรเนี่ยฮะตลาดนะตลาดนะไม่ใช่
ยังครับ
ซ่อง
นี่ถ้าเจ๊โบไม่เชื่อนะต้องให้เห็นกับตา
คนนี้ก็โสด
ถ้าไม่เห็นตอนนี้อีนู่นน่ะข้าไปแดกพอดี
เห็นอะไรล่ะ
เจ๊ไปดูเลย
มันหน้าตายังไงอู้ไม่สนใจหรอก
มันหน้าตาหล่อมาก
เน่เน่เน่ไปทำมาหากินเลยไปไปโน่นตั้งเล้าตั้งร้านโน่น
เจ๊
ไม่ตั้งแล้วร้านอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
มันไม่มันไม่ดีนะครับ
ลูกผัวยังไม่เคยตกถึงท้อง
โอ้ยฟ้าผ่าบ้านมึงเลย
ฮะยังไง
สวัสดีค่ะเจ๊โบ
เจ๊โบอ๋ออะโถแหมถ้าไม่ติดว่าแก่นั่นนึกเปียงไปนุ่น
จะโดนจับไหมเนี่ย
ทำไมเนี่ยฮะทำไม
อะไรมันเกิดอะไรขึ้นอะไรกันเนี่ยเขาโวยวายโวกเวก
ดูดูหน้าผู้ชายเลยดูเลยหล่อมาก
ต้องอะไรแล้วนะ
ดูเลยเชื่อสิ
อุ้ย โอ้โห
แม่
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้ยังหลังงออยู่เลยเจ๊เอ้ย
มาเป็นนกนางแอ่นเลยเว้ย เออสวัสดีครับยาย
ยายที่ไหนล่ะเพิ่งสิบห้าหยกหยกสิบหกยันยัน
ย่อนเลยเหรอ
อืม
เออเออเดี๋ยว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 
ตานี่นะ
โอ้ถึงเนื้อถึงตัวด้วย
เออ
อยู่ตรงนี้
ผมทำทำอะไรผิดหรือเปล่าครับทำไมต้องบอกให้หยุด เป็นเป็นอะไรอะจ๊ะ
เมื่อกี้เนี่ยร้องเพลงใช่ไหมล่ะ
ผมร้องเองครับเจ๊
ร้อง
ครับ
แล้วไอ้นั่นเขามาทำอะไรนะ
เป็นโคศกครับโคศก
เออไปโฆษกเออสวัสดีครับเจครับ
เหรอ โอ้โห นึกว่าถามว่าภูมิ แต่งตัวรูปร่าง
เหมือนเหรอ ก็คล้ายๆ
เนาะสงสัยที่บ้านน้ำท่วมแล้วมั้งน่ะ
ทำไมอ่ะ
ว่าปลูกผักชีอยู่เนี่ย
เออเอออันนี้
อันนี้เขาแพ้เขาแพ้ของพี่เป้าเอง
เขาแพะเขาแพะเขาแพะ
อ๋อข้าวแพะ
จ้ะ
ถ้าเกิดกูจะโดดถีบคนแก่จะผิดไหม
<laughs> ไม่ได้
เอาเอาเอาไม่ได้
ของสงวน
อย่าทำลายวัตถุโบราณ
เออผมผิดอะไรครับ
เอิดร้องเพลงเพราะ
เหรอครับ
นี่นี่เจ๊เจ๊ชอบเออ
เจ๊ชอบ
ชอบมากเลยเพลงเนี่ยอุ้ยพูดนี่ใครร้องไม่ได้ละชอบเดี๋ยวจะขอเพลงสักหนึ่งเพลงได้ไหม
เออ แล้วขอแล้วให้อะไรหรือเปล่าครับ
เอาอยากได้อะไรแล้วทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย
<laughs> เอางั้นงั้น
โอ้ย เขาไม่เอาไปเผาผีหรอกไอ้ นี่เห็นอย่างนี้แล้วคมประจารียังอยู่ครบ
เอางี้เดี๋ยว ผมร้องให้อีกหนึ่งเพลงก็ได้ครับแต่เจ๊ต้องเต้นด้วยนะ
โอ้ได้เลย
สวยจริงนะน้องสาว ผิวขาวมันกับคนแต่งร่มใบ ทำบุญมาแต่ปางใด จึงสวยวิไลบาดหัวใจหนุ่มนักหนา บ้านอยู่ทางทิศไหน
ไม่ต้องแย่งกันจ้าไม่ต้องแย่งกัน
สงสัยและจะเป็นเทพธิดาจำแรงแปลงร่างลงมาแล้วหลอกวิญญาณให้ข้าเป็นบ้าข้างตาย
เอาแล้ว นางสีโบเห็นท่าไม่ดีครับ
คิดว่าเป็นหนุ่มบ้านนา
ก็พานักร้องหลบหนีไปก่อนครับ
หนังสือหนา อ่านออกสบาย
โอ้โหแล้วเว้ย
ข้าเคยอ่านหนังสือเฮ้ยเจ๊
ไปแล้วครับ
อ่านหนังสือไม่จบเลย
เอาแล้วครับถ้าขืนอยู่
อ้า
เดี๋ยวไม่ได้ตัวนักร้องให้
วเฮ้